เดี๋ยวพี่ฮิวไว้ก่อน เออ เออ
พี่ก่อนดีกว่า
ใจตัวเอง ขอบใจนะ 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 อย่า ทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
Do you love the way I do when I'm loving your body? Hey, do you love the way I do when I'm loving you?
มันมาแล้วน่ะไอ้เหี้ย
ได้สงครามเกิดแล้วสงครามเกิดแล้ว
อะไรอะไร
มาก็จริงแล้ว ด่านนี้แบบตึงๆเลยด่านของ The Nurse เฮ้ยไม่ใช่ด่านของด็อกเตอร์หรือเปล่า
เฮ้ยเกิดสี่หาเครื่องปั่นเลยแป๊บเดียวเสร็จ ในนี้มีเครื่องหนึ่งในการกลับมาไหม
บอ
ใช่ป่าวะ
อะไรน้อง
ไม่ใช่ดูผิด อ้าวอยู่ไหน
อยู่ข้างพี่เลย
อยากเจอจังๆ ไหนลองดิ ไม่เห็นเนิร์ดมานานแล้ว โอเค
ไอ้แทนโดนซิง ไอ้เหี้ยไอ้แทนโดนซิง
เอ้าเมื่อกี้มึงเล็งพี่แทนแล้วหันมาหากูทำไมนี่
เฮ้ยมันคมอยู่นะพี่ว่ามันคมอยู่นะ
พี่แทน โอเค บังประตูกันทำไม
สู้ สู้ๆน้องสู้
เรามาบังประตูกันทำไม
แทนหยุดได้ยินเสียงเครื่องหรือเปล่ากลับมาแทน นั่นแหละแต่เราต้องถอยก่อนเราอยู่ใกล้เครื่องเกินไปแทน มันรู้ถึงการมีอยู่ของเรา
พี่แทนโดนวะ
ไปกูเบส
แค่ด้วย
กูเบส
เฮ้ยมันกระทืบเครื่องแตะเครื่องก่อน
แทนใช้เวลามาเปิดกล่องไหมแทน What the fuck
ลุกสิเฮ้ยลุกสิเฮ้ย
ลากใส่เพื่อนอีก ลากใส่เพื่อนอีก
ไอ้เหี้ยมัน warp ได้เหรอมัน warp ได้เหรอ
ได้ warp ได้ warp ไกลด้วย
เขาเล่นแบบเล่นหลังกำแพงแล้ววิ่งย้อนมันอะไร
เออ
ดูเลยเฮ้ย
มันมาดัง
ไม่หนีแล้ว เหลือคิดมาก
มาจริง
พี่แทนอย่าดึงพี่แทนอย่าเพิ่งพี่แทนอย่าเพิ่ง
โอเค
ไม่งั้น
มาอยู่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวกำลังหา
แม่ง โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยขอร้องว่ะ
มันเป็นวิญญาณ
กูวิ่งได้แล้วเออไอสัตว์โผล่มาจากไหนน่ะเธอโผล่มา
เอ้ยฟังเสียงหัวใจดีแทนโอ้ยกูว่าทำไมมันไม่แอบว่าเปิดกล่องเฉยเลยไอ้เหี้ย เพื่อนกู อ้าวต่อไปเป็นกูสินะไอสัตว์ โอ้ แม่นซะด้วย
ด่านนี้แม่งเล่นยากเลยเดี๋ยวนี้นะ
หลอกก็ไม่ได้
กำแพงแม่งเยอะ
เฮ้ยเสียงแม่งใกล้เข้ามาว่ะ
นู่นพี่เวลาพี่การ์ดอยู่
น้อง
เสร็จทัน
แต่ว่าพี่หลุดว่ะ พี่หลุดแบบหลุดวานเนสรอยอะ เดี๋ยวพี่ฮิวไว้ก่อน เออ
พี่ก่อนดีกว่า
ขอบใจนะ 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 อย่า ทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
เอ้ามันมาแล้วน่ะไอ้เหี้ย
ได้สงครามเกิดแล้วสงครามเกิดแล้ว
อะไรอะไรอะไร
สงครามเกิดแล้ว
อะไร
ได้แกเลือกที่ทำแบบนี้ใช่ไหม กูแค้น ไอ้ดังตอนนี้
อะไรก็ไม่มีใครโดนตีไง ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แก ไม่มีสิทธิ์ เอาแล้วมันกลับมาไล่กูทำไม วิ่งตลาดมันวิ่งตลาด สวัสดีเนาะ
อย่า
ช่วยกันด้วย ช่วยกันด้วย
น่าจะมีมองฮิวว่ะดูท่าแล้ว
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร นี่ไง สี่เหลี่ยมเฟ้ย
แดนอยู่ไหน
ข้างบน
โอเค
ชั้นสอง
เฮ้ยไหวปะวะเฮ้ยเฮ้ย บิงเป็นปะเนี่ย เฮ้ย เอาอะไรเพื่อน
เฮ้ยไงแตกไปหนึ่งที
พี่แทนอยู่ไหนวะขึ้นไปหาพี่แทนไง
พี่จะลงไปแล้วพี่จะลง
ชิบหายแล้วกู
เฮ้ยหน้าประตูมีเครื่องนึง
ใครโดนแขวนอีกแล้วล่ะ
อันนั้นไม่ใช่เพื่อนเราทิ้งเลยไหม
เฮ้ย ไปน้องไปรีบวิ่งไป อุ้ย
ด่านนี้มันวิ่งยากพี่ต้องแบบว่าแอบหลังกำแพงแล้ววิ่งสวนเลย
จริงครับจริง พูดอีกก็ถูกอีก
สบาย สักพักเดี๋ยวมันจะเดินตีแล้วเนี่ยมันวิ่งยากเกิน
ไปแล้วไปตรงกลางไปตรงกลาง เฮ้ยเจอเครื่องละไอสัตว์เครื่องหายากชิบหาย
ไล่เพื่อนยาวเลยวะ
เธอโผล่มาจากไหน
โอ้โหม้วน
ทำไมนี่มันฆ่าง่ายจังวะ ขี้เกียจช่วยมึงแล้วนะ
ไล่พี่แทนวะ
ทำดีทำดีทำดี
ไอ้เหี้ยใครวะ
สวย
เอา อย่าบอกนะพี่แทนว่าพาเพื่อนมาด้วย
กูมันลงมาแล้วแม่งก็ มาบังกูไอ้สัตว์
<laughs> ไม่น่าช่วยเลย เอาไอ้เหี้ยแม่งพาเพื่อนมา
อยู่ไหนวะน่ะทำไมหนูไม่เห็นวะ
ไหนพี่จูจู
ตกเทรนท้ายแล้ว
เล่นอะไรเล่นบา
อยู่นี่อยู่นี่วะ
เดดบายพี่เล่นปะ
ห่วยเอ
เล่น้ไม่เป็นเลย
ยกูโดน
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราฝึก
เออกูก็มือใหม่กูก็มือใหม่
ไม่เป็นแบบ ไม่งั้นจะโดนการแกล้งอะดิ
ใช่เราเล่นทีมเดียวกันเล่นทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันไอ้ดังยังแกล้งกูเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มี
โอ้ไม่มี ไม่มีเหรอ
หรือว่าคุณ
อ้าย
ไม่เห็นพี่คลองไว้อยู่นะ ครอบครองไว้อยู่
50 อย่างนะ
เฮ้ยพี่แล้ว
กูรอบสองปะวะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ พี่การจะไปแทนนี้
ได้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 
โอ้เปิดกล่อง
เอาแล้วมันเฝ้าเหรอดัง
มันไม่อุ้มเดี๋ยวดูโค้ก่อนเดี๋ยวดูคานไปไกลๆ พี่รอไปแทนลงก่อน
ใช้แผนที่
เมื่อคืนพี่ได้โหลดหรือปะหรือว่ายังไม่ได้โหลด
อุ้ยไอ้เหี้ยแผนที่นี่โคตรเกรียน น้องดูให้หน่อยมันอยู่ไหน
อยากจะตายแล้ว อยู่กับหนูเนี่ยอยู่ตรงหนูเลย เอ้ยเดี๋ยวหนูคานฉีกออก พี่รอไปซ้ายนะรอไป หนูกำลังคานไปอีกทางนึง
มันเฝ้ากู
ใช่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  มันกลับมันกลับมันกลับ เฮ้ยไม่กลับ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 เอาลงลงลง
มาแล้วเฮ้ย
ไป สี่เหลี่ยมโก้
มาแล้วเฮ้ย
แทนไป ไป
พี่แทนขอแตะมือหน่อย
สวนกระแสทาราสวนกระแสทารา สวนกระแสทาราพาราเซตามอล
แทนแตะแป๊บนึงแตะแป๊บนึง
<laughs>
เฮ้ย
เอาติด
ติดติดติด โอ้โห
โอ้โหเหี้ยเอา hitbox ตีเอา
เหี้ยละ
ping มาตี มาช่วยกัน
เอาละศึกชิงท่อเอาละ
ช่วยกัน
เอาละ
อ่าไม่ทัน
จะแห้งตายอยู่แล้วไปเอาตัวนู้นก่อน ปล่อยกูไป
ไม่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 อย่ามาอย่ามา
เอาตัวนู้นก่อน
น้องเนิร์ดน้องเนิร์ดอย่าทำพี่น้อง น้องเนิร์ด ไปเอาตัวนู้นก่อน ท่อจงปรากฏต่อหน้าของข้า ท่อเอ๋ย
แถวนี้แล้ววะ
ท่อ
เฮ้ย
มุดท่อไปล่อเธอ
เฮ้ยนี่มัน
ไม่นะดังมาเจอท่อ ดังพูดออกมาว่าใช่ท่อหรือเปล่า อ่ะ
ใช่ไม่ใช่ท่อ
นี่มัน killer ไอ้เหี้ย
แล้วทางนั้นมีท่อไหม
มี
จริงเหรอ
ใช่ซ้ายมือหนูซ้ายมือหนู
อ้าวมันยังก็ปิดฝาเลยดิชิบหายแล้ว
ปิดไม่ได้หรอก นี่แต่เดี๋ยวหนูปล่อยตายให้นี่
แต่ว่าฆาตกรเห็นท่อยัง ซ้ายมือดัง เฮ้ย อีเนิร์ดไม่เห็น เนิร์ดอย่าน้อง พี่ขอร้อง พี่ขอร้องน้องเนิร์ดอย่าทำแบบนี้
เฮ้ย
น้องเนิร์ดว้าว
เหี้ยมันรอดได้ไง ไว้จะเป็นกูวะ
เอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับมันนิ่งจริง
พี่เรากดทิ้งกันเลยตัวมันจะไหลลงไป
อ่ะซิงซิง
ตัวจะไหลลงท่อเหี้ย
อ้าว
ตัวมันจะไหลลงท่อเหี้ย
หวานหวาน